วันนี้ขอนำเรื่อง ประวัติพี่สาว ตุ๊กตาไม้ใต้ต้นโพ ที่คนเชื่อว่าปังและศักดิ์สิทธิ์มาก มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ เปิดประวัติพี่สาว ที่ชาว TikTok ยกให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดปัง ประจำคาเฟ่ย่านเลียบด่วนรามอินทรา กลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกโซเชียล สำหรับพี่สาว ตุ๊กตาไม้ใต้ต้นโพ ตั้งอยู่ริมถนนร้านบีสตอรี่ ริมถนนเลียบด่วนรามอินทรา ประดิษฐ์มนูธรรม 23 เขตลาดพร้าว ที่หลายคนยกให้ว่าศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็ได้ดังใจ จนมีคนแห่เข้าไปกราบไหว้ ส่งสิ่งของมาแก้บนกันอย่างมากมาย จากคำบอกเล่าของนายเอกชัยสายสอน เจ้าของร้านบอกว่า พี่สาวเป็นเจ้าที่เจ้าทางประจำร้าน ซึ่งพี่สาวอยู่บริเวณข้างร้าน และพี่สาวยังเป็นเจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้มานานมากแล้ว ครั้งแรกที่ตนมาเจอพี่สาวนั้น เนื่องจากเห็นว่ามีต้นโพอยู่ข้างร้าน ตนเลยอยากจะตัดเพราะกลัวรากจะชอนชัยเข้ามาในบริเวณร้าน เรียกช่างมาตัดก็ไม่ยอมมาตัดเสียที จนกระทั่งช่างเข้ามา และได้เรียกให้ตน ไปดูว่าต้นโพต้นนี้ มีคนอาศัยอยู่แล้ว โดยตอนแรกช่างและเจ้าของ รวมถึงพนักงานในร้านเรียกว่าเจ้าแม่ ช่วงที่ช่างกำลังก่อสร้างร้านอยู่นั้น ปรากฏว่าช่างก่อสร้างถูกหวยทุกงวด และถูกกันเกือบทุกคน ประกอบกับช่วงที่เปิดร้านแรกๆก็มีพนักงานมากราบไหว้เอาของมาให้ นำเครื่องดื่มมาถวายแล้วก็มาขอพร จนถูกหวยแทบจะทุกงวด อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนสนิทของเจ้าของร้านได้เดินทางมาที่ร้าน ซึ่งเพื่อนผู้หญิงคนนี้มีเซนส์ เพื่อนได้เล่าให้ฟังว่า ท่านไม่อยากให้เรียกเจ้าแม่ เพราะท่านยังไม่แก่ ยังสวยยังทันสมัย และท่านก็ชอบสีขาว เครื่องสำอางสร้อยมุกและเครื่องประดับที่เป็นสีขาว ใครมาขอพรและสมหวัง ก็มักจะนำสิ่งของเหล่านี้มาถวาย หลังจากนั้นเจ้าของร้านได้ถามเพื่อนคนนี้ว่า ถ้าหากไม่เรียกเจ้าแม่ แล้วจะสามารถเรียกท่านว่าอย่างไร เพื่อนเลยตอบว่าให้เรียกว่าพี่สาว เพราะท่านยังไม่แก่ นับจากนั้นเป็นต้นมา เลยมีการเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำร้านคาเฟ่แห่งนี้ว่าพี่สาวนั่นเอง คุณเอกชัยเจ้าของร้านบอกอีกว่า ใครที่มาร้านไม่ต้องกลัว เพราะพี่สาวใจดี และจะชอบมา หากคนที่มาใส่ชุดสีขาว ทำผมแต่งหน้าแต่งตัวสวย ส่วนกระแสความโด่งดังของพี่สาวใน TikTok เกิดจากตอนนั้นตนบนบานขอในสิ่งที่ต้องการ เมื่อสมหวังจึงได้นำมงกุฎ สร้อยไข่มุก ชุดสีขาวมาถวาย แล้วถ่ายลงโซเชียลเพื่อบอกเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ จนมีคนรู้จักมากขึ้น และบางครั้งตนก็ไลฟ์สด ซึ่งคนที่ดูบางคนเห็นเลข เมื่อเอาไปซื้อก็ถูกหวยรวยทรัพย์ ส่งสิ่งของมาขอบคุณพี่สาวกันจนล้นหลาม พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370